ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็มี พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยที่ปรึกษาผู้ว่านะครับแล้วก็มีทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีอดุลณรงค์ศักดิ์นะครับ มีทางทหารด้วยนะครับ อาจารย์วัลลภก็บอกว่าคือกทมก็จะเข้าไปจัดระเบียบผู้ค้าคลองถมเพราะปัญหาการร้องเรียนนะครับเรื่องความไม่เป็นระเบียบความไม่สะอาดสุขอนามัยรวมไปถึงความมั่นคงของประเทศกทมก็มีหน้าที่ดูแลสวัสดิภาพของประชาชนให้เกิดความความ สงบความสุขนะครับ พลตำรวจตรีวิชัยก็บอกว่า ในพื้นที่กรุงเทพทุกวันนี้เนี่ยนะฮะ มีจุดค้าขายมากกว่า หนึ่งหมื่น จุดนะฮะ โดยมีจุดผ่อนผันกว่า เจ็ดร้อย จุด ซึ่งทางกทมได้ดำเนินการจัดระเบียบผู้ค้าที่มีการร้องเรียนเข้ามาเพียง ยี่สิบ กว่าจุดเท่านั้นนะฮะย่านคลองถมเนี่ยนะฮะผู้การแต้มบอกว่าเป็นแหล่งที่ได้รับการร้องเรียนเข้ามามากที่สุด ทั้งเรื่องการกีดขวางการจราจรบนถนนกีดขวางทางเดินเท้าปัญหาขยะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องความมั่นคงสินค้าเถื่อนผิดกฎหมายจึงเป็นที่มาของการจัดระเบียบครับนี่ฮะผู้การแต้มบอกว่าตรงนี้เนี่ยเขาร้องเรียนกันมามากที่สุดเลยนะฮะ
อืม
ฉะนั้นเราก็ต้องเข้ามาจัดระเบียบนะครับ ก็คือคือการค้าขายเนี่ยจะต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับส่วนรวมซึ่งการประชุมชี้แจงนโยบายผู้ค้าเมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้วกทมก็ยืดระยะเวลาให้ผู้ค้ามาจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ก็ยังยืนยันนะครับว่าสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นั้น ผู้ค้าทั้ง สามพัน รายจะต้องย้ายไปนะฮะจะขายที่ไหนเขาก็เตรียมไว้ให้เลือก สิบเอ็ด แห่งอย่างเช่นตลาดธนบุรีนะครับสนามหลวงสองตลาดมิดไนท์ที่บางพลัดนะครับตลาดน้ำมหานครลาดกระบังตลาดสายใต้ใหม่นะครับที่ตลิ่งชันตลาดงามวงวานนนทบุรีศูนย์การค้าโซโหอันนี้อยู่ในเขตเดียวกันนะฮะป้อมปราบศัตรูพ่าย ศูนย์การค้าคลองถมคอนเนอร์ก็อยู่เขตสัมพันธวงศ์หรือจะไปตลาดท่าดินแดงตลาดสำเพ็งสองตลาดหลังพาต้าปิ่นเกล้าหรือว่าจะเป็นตลาดนัดสายใต้เก่าที่ปิ่นเกล้านะครับก็เลือกเอาซึ่งกทมได้ประสานเรื่องการงดเว้นหรือว่าลดค่าเช่าเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับผู้ค้าแล้วเนื่องจากว่าไปอยู่ที่ใหม่ที่ให้เลือกนั้นเป็นที่เอกชนเขาเก็บค่าเช่าในเบื้องต้นทางกทมจะประสานเรื่องการงดเว้นหรือว่าการลดค่าเช่านะครับนี่นะฮะยืนยันว่า สิ้นเดือนนี้จะต้องไปนะฮะยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ภายใน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ พลตำรวจตรีอดุลท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกเลยนะครับ หนึ่งมีนาคมเจ้าหน้าที่จะเข้าเคลียร์พื้นที่บริเวณโดยรอบโรงพยาบาลกลางเพื่อจัดระเบียบทางเท้าและจราจรซึ่งจะไม่มีการค้าขายใดๆในพื้นที่อีกต่อไปผู้ใดฝ่าฝืนก็จะมีโทษปรับไม่เกินห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็จะผิดพรบรักษาความสะอาดอีกนะครับก็จะมีโทษปรับอีกไม่เกิน สองพัน บาทครับ ทางผู้ค้าคลองถมว่ายังไงครับผู้ค้าคลองถมเมื่อวานนี้ทางด้านของคุณธรรมทิพย์จงเจริญกิตติคุณ ก็บอกว่าคือพวกตนไม่สาไม่สามารถยอมรับกับสถานที่ที่กทมจัดเตรียมเอาไว้ให้ทั้ง สิบเอ็ด จุดได้นะครับเพราะไม่สามารถค้าขายได้จริงสถานที่แต่ละแห่งไม่ตรงตามรูปแบบของสินค้าที่ขายและเป็นตลาดตายที่ไม่มีคนเดินซื้อ พวกเราไปสำรวจมาแล้วแล้วก็เห็นเห็นว่าถ้าเกิดย้ายไปเนี่ยไปไม่รอดแน่ก็ขอยืนยันจะค้าขายที่คลองถมแห่งเดิมต่อไปถ้าเจ้าหน้าที่จะบังคับใช้กฎหมายก็พร้อมเพราะพวกเรามองว่ากฎหมายน่าจะผ่อนปรนกันได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้ที่ทำมาค้าขายโดยสุจริต เอาละฮะ ฉะนั้นกทมยืนยันให้ไปนะครับทางตำรวจก็จะ ดูเลยนะฮะหนึ่งมีนาคมก็จะขีดเส้นนะฮะใช้กฎหมายบังคับเลยผู้ค้าบอกไม่ไป
อืม อืม
เอาละ
อืม
เอาละ
เพราะผู้ค้าเขาบอกว่าก็ เออ มันมันตรงไหนที่เป็นเป็นปัญหา
อืม
อย่างเช่นถ้าหน้าโรงพยาบาลกลางเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่กลุ่มของเขา
อืม
ใช่ไหมของเขาเนี่ยไม่ได้ไปสร้างผลกระทบ
ครับ
ใช่ไหมแล้วทำไมต้องไปย้ายออกทั้งหมด นี่นะฮะแต่ว่าถึงแม้ว่าทางกทมจะจัดที่ไว้ให้นะครับสิบเอ็ดแห่งแต่เขาก็บอกว่ามัน มันมันไม่ใช่ที่ที่สำหรับขายของอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่ที่ของเขาอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
เขาก็บอกบางที่มันเป็นบางที่มันก็ที่เล็กนะฮะ
แล้วแต่ละแห่งก็รับได้เยอะ อืม บางที่มันก็ใหญ่นะอย่างสายใต้ใหม่เนี่ยฮะ
อ่า
สายใต้ใหม่เซ็นเตอร์นะฮะแถวตลิ่งชันเนี่ย รองรับได้ สามพัน แผงนะฮะ
อ่าอันนี้ก็ใหญ่เลยแหละ
ใหญ่เลย
มีหลายที่ที่กทมจัดเอาไว้ให้เลือกเนี่ยก็ที่หนึ่งก็โอ้โห
เออ
สามพัน สามพัน นะฮะแต่เขาก็บอกว่า
ฮะ
มัน ทางผู้ค้าเขาก็บอกว่ามันมันไม่ตรงตามรูปแบบ